บีบเลยครับพี่น้อง ว้าว สุดๆไปเลย เนี่ย ใส่อีกจักหน่อยพี่น้อง ว้าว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  แก้ว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุกูสุคนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องครูดี้ Channel คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอคือเก่าครับ กุ้ง กุ้งฝอยครับ สดๆเลยพี่น้อง สดอยู่ครับแต่ว่ามันตายไปแล้ว <laughs> มันถือกันแช่ตู้เย็น มันเลยแข็งครับพี่น้อง เย็นจ้อยๆอยู่ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด ก้อยกุ้งให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะครับ ทำอาหาร มา สิปรุงไปได้ครับวันนี้พี่น้อง เอาสูตรแบบ บ้านๆสูตรง่ายๆเลยครับสูตรครูดี้นี่แหละมา ก่อนอื่นก็ใส่ เอาใส่ พริกผงก่อนพี่น้อง เนี่ย อืม ลองดูไปนะ เครื่องซ้อนกับพ่อละเนาะเป็นแต่เพชรอุบัติเลย <laughs> อืม แล้วก็ผงชูรสพี่น้องเอ้ยใส่หลายนี่แหละอันนี้นะใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง บ้านผมนี่บ่ใส่แต่มาเข่าครับ เอา ขาดบ่ได้ครับ ข้าวคั่วครับพี่น้อง จักซ้อนหนึ่งใส่ใส่เลย เนี่ย น้ำปลานิดหน่อยนะครับ อ้าว หักบ่บาทนี้ ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดก ใส่จักหน่อย โอ้ เนี่ย หักบ่บาทนี้ เดี๋ยวคนมาก่อนพี่น้อง เฮ้ยน้ำลายแตกว่ะ <laughs> กุ้งฝอยสดๆพี่น้อง แต่มันแห้งบ่เต้นตอนละมันตายแล้ว แต่มันสดอยู่ หอมครับ หอมนิดนึงใส่หอมน้ำ เนี่ย ที่ใส่เลยพี่น้อง เนี่ยใส่มันทั้งสี่เลย สไตล์คู่ดี ต่อด้วย มะนาว หรือ เลมอน พูดแล้ว <laughs> มีภาษาอังกฤษพร้อมติ บีบเลยครับพี่น้อง ว้าว สุดๆไปเลย เนี่ย ใส่อีกจักหน่อยพี่น้อง ว้าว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  แก้ว คนตัวบาทนี่ คนครับคนมึงนุ่งดูเอ้ย ซิมครับพี่น้องซิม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  อืม โคตรแซ่บ อีกคำหนึ่ง อืม สุดยอด มา อืม ขออยากเก็บด้วยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ มันเป็นของคู่กันครับข้าวเหนียวกองข้าวน้อยขาแม่ครับมา นี่ ทำยังไงคุยรวดนี่ อืม อืม แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง เสียอย่างเดียว หนวดมันปัก <laughs> อืม บางคนเขาเจ้าก็สิเอากรรไกร หนีบหนวดมันออกแต่ละโตแต่ละตัวพี่น้อง แต่ว่าโอ้ยผมก็สิบ่ได้ดอกใจขาดตายพอดีเจ้าสิได้กิน ใส่โลดเอาค่อยยำเอา มึงดูนี่ อืม อืม ใส่บักสองเศร้ามึงเด้เนาะก็จะคักว่ะ มั่งผักไปเนาะ ผักครับ มี สลัดกะหล่ำมะเขือ มะเขือเง่า มะเขือเปราะ อะ มันบ้านนี่ละผักกระได ต่อครับ ยอด กินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ข้าวเที่ยง นำกันบ่ฮู้จักสิกินอีหยังพอดี มีคนมาขายกุ้งให้ ก็เลยซื้อถุงละยี่สิบบาทครับ ก็เลยซื้อมาสองถุงครับพี่น้อง สองถุง ผมได้ต่อเพิ่น <coughs> เพิ่นบอกว่าขายถุงละยี่สิบบาท ผมก็เลยว่าสองถุงห้าสิบได้บ่เพิ่นก็เลยว่าบ่ได้ครับ <laughs> เพิ่นว่าสองถุงสี่สิบมันสิขาดทุนว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าโอ๊ยลดให้แหน่ผมก็เลยว่า สองถุงห้าสิบบาทบ่ได้บ่ผมว่าเพิ่นก็เลยว่าบ่ได้ขายสี่สิบว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยได้ซื้อสี่สิบบาทครับพี่น้อง โอ้ยจังดอกเพิ่นย้านขาดทุน สดอร่อยเนาะพี่น้อง มึงไง อืม แต่ว่าหนวดนี่ปากเจ็บเจ็บ แต่ว่ากันอีกเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเอา ลงโคกแล้วก็ตำพี่น้องก็จะเป็นตำกุ้ง แต่ว่าคัน คันก้อยเบิดโตเลยเขาก็จะเรียกว่าก้อยกุ้ง แต่ว่าผมบ่มักครับแบบนั้นมันมุน อืม ลูกอีสานก็กินง่ายๆจริงแหละครับผม หากินยากอยู่ดินี่ ก้อยกุ้งก็ได้ จ้าสิซื้อได้เด้อนี่ โอ้เผ็ด เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว อืม ก็แซ่บไปเนาะ กุ้งฝอยตัวใหญ่ๆพี่น้องล่ะ จะข้ามบ่นะ เฮ้ย เป็นแล้วครับ เอาอิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็คือเก่าแหละครับ สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องครูดี้ Channel คือเก่าแหละครับแค่กดติดตามกด Subscribe ผมก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดมีมีแห้งเฮ็ดคลิปต่อๆไปได้แล้วเด้อครับขอบคุณครับ แก้ว